สวัสดีเจ้า วันนี้ปะกันทำแล้วในพบช่างศาลา น้องมิ้น แล้วก็ช่างเดย์ช่างเดย์สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องมิ้นครับ
อี พี ที่แล้วเขาอู้กันถึงเรื่องของไดชาติ มันก่อแล้วก็อี
อ๋อ มีมีมี
พีนี้ก็เลยจะมาอู้กันเรื่องไดชาติทำกรรมหนึ่ง
อ๋อครับ
ไดชาติมันเกิดเสียมาหูตัวเนี่ย ถ้าสมมติว่าเขาขับขับอยู่โอกาสที่รถจะดับมีก็ค่ะ
อ่าถามว่ามีก่อนถ้ามันเสียไปจริงๆเลยแบบมีการผลิตไฟออกมาเลยอันนั้นน่ะถ้าถามว่าดับก่อนดับได้ครับแต่ถ้าถามแหมแหมอย่างหนึ่งคือถ้าขี่ได้ก่อขี่ได้
เจ้า
แต่โอกาสที่จะดับนี่ผมว่ามันมันมีน้อยมากเลยแทบจะไม่ค่อยเจอ
อืม อืม
นอกจากเราเราจะเห็นรูปแบตเตอรี่นี่เตือนขึ้นโชว์ก่อนหรือว่าถ้าลูกค้าฝืนยังใช้ไปมีแบตเตอรี่รูปแบตเตอรี่โชว์แล้วแต่ยังฝืนไปจนมันเสียหายจนที่แบบสามารถสร้างไฟเพียงพอละเนี่ยคือหนึ่งที่มันจะมาหนึ่งละมันสร้างมันมันคือบัตชาตินี่หมายความว่าบัตใจบัตชาติเลยนะ
เจ้า เจ้า
ชาติแต่บ่ได้ในในระดับของเปิ้ล
อ๋อ
สมมุติว่าต้องการสิบสาม โวลต์ สิบสี่ โวลต์แต่แบตเตอรี่ไดชาร์จเนี่ยมันสร้างได้แค่ประมาณ เก้า โวลต์ สิบ โวลต์บ่ได้เพียงพอที่สำหรับที่เราจะให้แบตเตอรี่จ่ายไฟมาเพียงพอหรือว่า
เจ้า หน้าบัสก็ขึ้นเหมือนกัน
แม่นก็ขึ้นเหมือนกันครับ
แล้วถ้าจะอี้ถ้าสมมติว่าตอนที่เขาขับรถแล้วมันเกิดเสียอะเจ้า มันจะรุนแรงมากก่อ
ครับ อ่า
รถจะดับเลยก็หรือว่ามันจะแบบมีปัญหาอย่างร้ายแรงก็เจ้า
จริงๆจริงๆมันก็มันก็ใช้งานได้เหมือนเหมือนที่ผมบอกนะมันก็ขับไปได้แต่ว่าเราสมควรที่จะไปปิดอุปกรณ์ที่บ่จำเป็นดีกว่า
อย่างเช่น
อาจจะเป็นเกี่ยวกับหมู่แอร์วิทยุอย่างเงี้ยครับอันนี้เอาง่ายๆที่เห็นภาพชัดเจนเลยเนาะไดชาติอ่ะเปิ้นบ่มีระยะการบำรุงรักษาเหมือนหมู่น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเบรกอย่างหมู่นี้เนาะเหมือนเช็คเบรกเช็คหมู่นี้เพราะเปิ้นเป็นระบบไฟฟ้าครับ
เจ้า เจ้า
ที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือถ้าไดชาร์จบ่ดีหรือว่าไดชาร์จเสียเนี่ยบ่แนะนำเมื่อใจรถในตอนกลางคืนเพราะว่าเดี๋ยวไฟหน้าไฟหมู่ที่ใช้ไฟต่างๆในรถยนต์เนี่ยก็จะไปดึงไฟแบตเตอรี่มาใช้
อ๋อ
อ่าแล้วจะทำให้แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเสื่อมสภาพไปแหมจากเฉพาะไดชาร์จเสียจะกลายเป็นแบตเสื่อมไปตัวแหมอย่าครับจะอีดีกว่าเนาะ
เจ้า อ๋อก็เลยส่งผลต่อๆกันไปเลยเจ้า
แม่นครับ ครับ
แล้วถ้ารถของคุณผู้ชมนะเจ้ามีสัญญาณเตือนเหล่านี้สามารถนำเข้ามาให้ช่างผู้เชี่ยวชาญของเราพอได้ที่ อีซูซุศาลาเชียงใหม่ทั้ง ห้า สาขาเจ้าทั้งสาขาน้องเฮียนปริ้นสาขาดอนจันทร์สาขาสันทราย สาขาสันปะตอง และก็สาขาจอมตองเจ้า หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง และจองคิวออนไลน์ได้แล้วเจ้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ISUZUChiangmai ดอท คอม อย่าลืมนะเจ้าที่อีซูซุศาลาเชียงใหม่ของเฮามีช่างผู้ชำนาญงานอะไรแต่ราคาบะแปง เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย และที่สำคัญห้องรับรองคุณลูกค้าคนพิเศษของเฮามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน อย่าลืมนะเจ้าที่เดียวจบครบวงจรพร้อมบริการ เพราะกระบะอีซูซุต้องอีซูซุศาลาเจียงใหม่ตาอันเจ้า และวันนี้น้องมิ้นและก็ช่างเดย์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
ครับ
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับผม